สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ต่างๆนะครับของการออกแบบ DFD นะครับหรือว่า Data Flow Diagram ไปแล้ว คราวนี้ครับเราก็จะเริ่มมาดูรูปแบบของการเขียนนะครับ ซึ่ง ในการเขียนนั้นก็จะเริ่มต้นจาก Context Diagram นะครับหรือว่า Level 0 Diagram Level 0 Diagram คืออะไรนะครับ ก็คือแผนภาพกระแสข้อมูลนะครับระดับบนสุดนั่นเอง ซึ่งก็แสดงภาพรวมของการทำงานของระบบที่มีความสัมพันธ์กับภายนอกระบบ แล้วก็แสดงถึงขอบเขตของระบบที่กำลังศึกษาแล้วก็พัฒนา นี่คือความหมายของ Context Diagram นะครับ ซึ่งภาพรวมของ Context Diagram ก็คือการนำเอาสัญลักษณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Entity นะครับ แล้วก็ Process แล้วก็ Data Flow หรือว่าทิศทางการไหลของข้อมูลนั้นมาเขียนให้อยู่ในรูปแบบของ ภาพรวมการทำงาน ของระบบที่สัมพันธ์กับภายนอกก่อนอันดับแรกนะครับ เพื่อเป็นการแสดงขอบเขตถึงระบบที่เราทำการศึกษาแล้วก็พัฒนาอยู่ โดยที่ในการกำหนดขอบเขตก็จะมีแนวทางเบื้องต้นดังนี้นะครับ อันดับแรกก็จะต้องแบ่งแยกสิ่งที่อยู่ภายในระบบแล้วก็ภายนอกระบบ ศึกษาระบบนะครับ โดยสอบถาม ถึงเหตุการณ์หรือว่ากิจกรรมที่ดำเนินการอยู่ว่ามีการติดต่อ หรือว่าระบบจะมีการจัดการดำเนินการอย่างไร ระบบมีการตอบสนองอย่างไร ระบบมี Input คืออะไรบ้าง และ Output คืออะไร ได้รับ Input จากใคร ส่ง Output ถึงใคร ระบบนั้นต้องการรูปแบบรายงานหรือว่าการสอบถามข้อมูลหรือไม่ แล้วก็แนวทางอีกข้อหนึ่งก็คือการจำแนกแหล่งข้อมูลจากภายนอกระบบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากไฟล์หรือว่า Database ที่ระบบต้องการที่จะใช้ข้อมูลเหล่านั้น นะครับ มันก็จะเป็น แนวทางในการที่เราจะขอบเขตกำหนดขอบเขตการทำงานของระบบก่อนนะครับ จากนั้นครับก็จะเริ่มทำการ เขียน Context Diagram นะครับ โดยที่พื้นฐานก็ต้องมี Process ที่แทนการทำงานของระบบทั้งหมด 1 Process นะครับ แล้วก็มีหมายเลขของ Process นั้นเป็นหมายเลข 0 อันดับต่อมาก็ต้องแสดงรายละเอียดของ external entity รอบๆ process อันดับ 4 ก็ต้องมี data flow หรือว่าทิศทางของการติดต่อสื่อสารระหว่างระบบกับสิ่งที่อยู่ภายนอกระบบ ซึ่งจากภายในภาพนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างของ Online Shopping System นะครับ อันดับแรกครับที่เราจะต้องมีนะครับก็คือ Process Level 0 นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของ Process แล้วก็มีหมายเลข 0 ข้างบนนี้นะครับ ระบบ Online Shopping System นะครับ มี External Entity ที่เกี่ยวข้องก็คือมี Member หรือว่าสมาชิก แล้วก็มี Staff หรือว่าผู้ดูแลระบบ ที่อยู่รอบการทำงานของ Process โดยที่ก็จะมีทิศทางการไหลของข้อมูลที่เขียนเป็นลูกศรนะครับ ว่า Process หรือว่าระบบของเรานั้นนะครับ ติดต่อกับ Entity แล้วมี Data Flow อะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ Member นะครับ เมื่อติดต่อกับระบบ Online Shopping System นะครับ ก็จะทำการ Login เข้ามาก่อน แล้วก็มี Member Selection เป็นต้นนะครับ และตัวการ Process เบื้องต้นก็จะให้ ผลลัพธ์กลับไปยังตัว Member ยกตัวอย่างเช่นเราล็อกอินเข้ามาในระบบนะครับระบบก็จะตรวจสอบว่า Member คนนี้นะครับ User Password มีการ Register ไว้ที่เว็บหรือยัง ถ้ามีแล้วก็จะ process ตอบกลับไปว่าสามารถที่จะล็อกอินได้เป็นต้น หรือลองมาดู Entity Staff นะครับ Entity Staff ก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปสู่ส่วนของ Admin นะครับ Admin ที่ใช้ในการจัดการระบบ ก็จะมีระบบล็อกอินแล้วเข้าไปสู่เพจที่แยกสำหรับแอดมินนะครับ ซึ่งแอดมินก็ต้อง selection feature ของแอดมินโดยเฉพาะสำหรับการควบคุมระบบได้ โดยที่ระบบของการ Online Shopping System ก็จะต้องสามารถที่จะแยกแยะได้ว่าฝั่งไหนเป็นผู้ใช้งานธรรมดา หรือว่าฝั่งไหนเป็นของแอดมินเราก็ต้องพาทั้งสมาชิกที่จะช้อปปิ้งไปสู่หน้าช้อปปิ้งหรือว่าถ้าเป็น staff ก็จะเข้าไปสู่หน้าล็อกอินเป็นต้นนะครับ นี่คือการวาด Context Diagram พื้นฐานของระบบ Online Shopping System สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ